ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีอีกแล้วต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้วนะ วันนี้ก็วันที่16ตอนเช้าตุลาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยครับผมใบนี้ครับท่านเราไปชมด้วยกัน ชุมแพแบ่งปันแนวทาง10หน่วยล่างแบบ4ตัวนะ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะส่วนนี้ก็เป็นแนวทาง ที่ผ่านมา แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน2 3 4 5 2 3 4นะและก็5นะ แบ่งปัน4ตัว คัด3ตัว คัด3ตัว ก็เหลือ3 4 5 3 4 5นะ ก็เหลือ3ตัว3 4 5ขอบคุณจริงๆนะแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ บารมีพญาครุฑ ท่านก็แบ่งปัน4 4 3 2 5 3 4 2 4 3 5 2 5 3การ4 4นะ ท่านก็แบ่งปัน7ชุดนะแบ่งปัน7ชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ อีกหนึ่งแนวทางเทพบันลือสุดขั้นเทพ10หน่วยแบ่งปัน4 5 6คู่4 1 4 2 4 3 4 8 4 9 5 1 5 2 5 3 5 8 5 9นะ และก็6 2 6 3นะ รวม12ชุดนะ เด่น10ชุดรอง2ชุดนะเทพบันเลอ สุขขั้นเทพ เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็คือท่านอาเทพ10หน่วยล่างนะ ท่านอาเทพ10หน่วยล่าง แบบ4ตัวนะ ท่านก็แบ่งปัน0 1 8 9 0 1 8 9 10หน่วยล่าง ท่านก็แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทางนะขอบคุณจริงๆเลยข้อมูล ต่อไปครับ ใบนี้ ราศีกรกฎนะ ราศีกรกฎแบ่งปันแนวทางบนแบบ2ตัววิ่ง ท่านผู้ชมอดีตก็ผ่านยาวๆนะท่านผู้ชมนะ110หน่วยวิ่งแบบ2ตัวราศีกรกฎ แนวทางใหม่นี้ แบ่งปัน68นะ แนวทางที่แล้ว46ผ่าน6อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ขอบคุณมากจริงๆต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้เอ้ย เทพบันลือ สุขขั้นเทพอีกหนึ่งแนวทาง ให้พิจารณาด้วยนะ แนวทางเด่นล่าง7 8 9นะคู่82 83 87 92 93 97 71 72 81 84 85 91 98นะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน เทพบันลือสุดขั้นเทพ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ เทวดาสุดหล่อนะ เทวดาสุดหล่อ แบ่งปันแนวทาง2ตัวบนนะท่านผู้ชมนะ ก็เคปหน้าจอได้นะท่าน แบ่งปันคู่1 2 3 4 5 6 7 8 9นะ ก็แบ่งปัน 100183 ก็เป็นแนวทางแต้มนะท่านคู่2ตัวด้วยแต้ม1 2 3 4 5 6 7 8 9นะทุกที ท่านก็แบ่งปันหลายชุดนะท่านผู้ชมนะคลิปหน้าจอได้นะ แต้ม1เต็ม2เต็ม3เต็ม4เต็ม6เต็ม7เต็ม8เต็ม9นะ คู่2ตัวบน ตรองนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆครับนะข้อมูลนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ แบ่งปันแนวทาง วิ่ง2ตัวนะวิ่ง2ตัว แบ่งปัน4กับ6 4แล้วก็6นะ4แล้วก็6แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ไปต่อกัน ใบนี้ครับ ดับล่างตัวเดียวท่านผู้ชม ดับล่างตัวเดียวเนาะ ก็อดีตก็มีหลุดบ้างนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ2แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ2ตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ ก็ ขอบคุณมากนะขอบคุณจริงๆนะข้อมูล อดีตก็มีผ่าน มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม ต่อไปครับใบนี้3ตัวนะท่าน ชุด3ตัว ท่านก็แบ่งปัน120ชุดนะท่านผู้ชม120ชุดนะ ก็เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมนะเคปหน้าจอได้นะ111 112 113นะท่านก็ไล่ไปโน่น7 7 8 7 8 8 8 8 8นะ ไปต่อกันครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ชุมเพ แบ่งปัน2สูตร2สูตรชูน2สูตรชูนล่างนะ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตก็ผ่าน9ผ่าน2ผ่าน ก็มีหลุมบ้างนะฝั่งซ้ายนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ ฝั่งซ้าย3 4 5ฝั่งขวา3 4 5ก็ชูนนะท่านชูนนะชูน3 4 5ชูนครบนะท่านผู้ชมนะชูนครบนะ ชูนครบ3ตัว ต่อไปครับใบนี้ วิ เบ่งปันคู่บลอ84 80 40 86 084 086 841นะวิก็แบ่งปันอย่างเร็วด้วยนะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยข้อมูล ชุมต่อกันนะท่านชม ต่อไปครับผมใบนี้สายฟ้า สายฟ้าแบ่งปัน6กับ7จับคู่6 9 7 9 6 0 7 0 6 3 7 3 6 4 7 4แล้วก็ชุด3 6 0 3 7 0 9 6 3 9 7 3ท่านสายฟ้าก็แบ่งปันอีกหนึ่งแนวทางให้พิจารณาด้วยนะ ไปต่อกันเลยโกสัมพีนักคำนวณดับสอนอล่าง ดับ10หน่วยล่างนะท่านก็ แบ่งปันสูตรนี้ดับ0ดับ0ตัวเดียว ดับ0อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ0 1ตัวนะ ใบนี้ครับผม รวมตัว10บนชนแล้วก็หลักหน่วยตัวเดียวนะ ก็ท่าน หลัก10ก็เวียงพิง แล้วก็เจ้าหลัก10บน สองท่านนี้รวมชน4 5 8 9แล้วก็ของท่านรัชนุชนะ เบ่งปัน3ตัวเดียวนะ จับคู่กันนะ เน้นตรอง4 3 5 3 8 3 9 3นะท่านผู้ชมนะ3เจ้ารวมตัวคู่2ตัวบนตรงขอบคุณจริงๆแนวทาง ต่อไป ใบนี้ครับสตางค์ดับ สตางค์เด่นนะ สตางค์เด่นตัวเดียว ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ662ผ่าน665ผ่าน ครับท่านอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ ตัวใดเอ่ยเราไปชมกันเลยแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัวเดียว แบ่งปัน9ตัวเดียวนะท่านผู้ชมนะ ท่านก็แบ่งปันให้พิจารณาอีก ต่อไปครับผมนะใบนี้ กูยเซาะกราวนะท่านกูยเซาะกราวแบ่งปัน2ตัวเดียว จับคู่52 72 82 92 52 72 82 92นะรวม4ชุด รวม4ชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับ หน่วยบูนหลักหน่วยบูนแบบ5ตัวท่านผู้ชม อดีตสรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน ซูมก่อนแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน90123 90123นะ แนวทางหลักหน่วยแบบ5ตัว ก็ขอบคุณมากจริงๆนะท่านผู้ ชมและก็เจ้าของแนวทาง ใบนี้ครับท่าน นี้ก็แบ่งปันคู่เปก1 8 3 8 5 5 1 5 3 5 4ท่านก็แบ่งปัน6ชุดนะคู่2ตัว เป็นแนวทางด้วย ขอบคุณมากจริงๆนะต่อไปครับผมใบนี้ คู่2ตัวล่าง แบ่งปันคู่73 75 53 73 75 53นะท่านผู้ชมนะ แบ่งปัน3คู่ ต่อไปครับผม ชุดบูน เจ้านี้แบ่งปันชุดเดียวคูณ6ประตูนะ637 637คูณ6ประตูแล้วก็แบ่งคู่37 36 67นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆนะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่านคลิปนี้นะคลิปนี้เจอกันเพียงเท่านี้ก่อน เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอ สวัสดีครับผม